ขอลองเรือหน่อยนะ นี่ครับ ขอลองเรือหน่อยนะ มาที่เดิมครับสวนน้าเต่ามาลองเรือ อันนี้เรือ7 ศอกครับท้อง70หัวเหยียบท้ายยืดครับหนา2 มิล เกรด 304อันนี้เครื่อง RT 125นะของเฮียเล็กปั๊มอุดม4 นิ้ว 4 เขาครับติดพวงมาลัยหางเสือ เดี๋ยวจะทำการลองครับ นี่ก็เรืออุดมนะครับรุ่นใหม่ก็จะติดแป๊บ4 ขุนนะครับ ล้อมหัวนะครับทุกลำนี่พวงมาลัยครับมิตซูบิชิส่งเข้าประกวดนี่ เครื่องสูบเดียวนะครับคูโบต้าอันนี้ RT นะ RT 125 พักบวกด้วยนะ นี่ก็ฝนกำลัง ทำการกรอกน้ำครับอันนี้ใครจะลองเนี่ย น้าเต่าเหมือนเดิมเนี่ยนะ น้าเต่าเจ้าของสวนครับ
ลุงเต่าเปลี่ยนชุดมาพร้อมเนี่ย
น้าเต่าอันนี้ปลูกอะไรเนี่ยเที่ยวนี้
ข้าวโพด
ข้าวโพดนะครับ
ส่วน
อันนี้กี่ไร่นะน้าเต่า
60
60ไม่เบิกอีกแปลงนะเต่า
รอทุนอยู่รอรัฐเยียวยา ฝนเราได้ข้าวโพดกินปี
นี่นะครับ โอเค
ยังไม่รู้เลย
อันนี้ก่อก่อนนะครับล่อน้ำก่อนนะครับเตรียมตัวลองครับ ใช่ป่ะ
แล้วเขาก็เรือมา เหล็กตีนยงตีนยางใส่เองหมด นี่อ่ะโหดร้าย ใหญ่ไกลแม่งวะ
มาแล้วนี่ดูครับ
เสื้อผ้าไม่ใช่นะ
อันนี้เป็นเรือบรรทุกนะอันนี้เป็นหัวโค้ง นะ หน้าจะยาว ตัวจะสั้นลง
ท้ายเหรอ
กาบจะสูง อันนี้เครื่องลูกค้ามานะครับ RT 125
ไอ้คนเมื่อกี้เนี่ย ก็บอกมาอีกทีบอกเฮ้ยไป
อันนี้ลองโดยน้าเต่า ลองประจำอยู่แล้ว นี่มือวางอันดับ2การลองเรือ นะมือวางอันดับ1นั่งควบคุมอยู่ครับ <laughs> ใช่ไหมทั้งหมด <laughs> อันนี้ก็หน่วยงานให้กำลังใจทีมงาน
อันนู้นมือแปรอันนี้มือโปร
อันนี้ก็แฟนครับตาแดง แฟนน้าเต่า
เล่งไปไหนไปนู้นถูกแล้ว
นี่ดู
ไอ้ไกด์ต้องไปติดเครื่องอะไรแล้ว
โอ้โหสุดยอด
ลุ้นแล้วถ้าตาย แม่ขึ้นเลยเว้ย
เบาๆเบาๆเบาๆก่อน
แม่ตัวแรงเว้ยเฮ้ย วิ่งไปทางเสือนั่นน่ะ แต่เสียดายไม่ได้ใส่เขารถยอดสักคู่มันจะของเขาเอาอย่าง
เจ้าของเอาอย่างนี้อ่ะอันนี้เจ้าของเอาเตี้ยๆนะ ปากเป็ดเนี่ยน้ำมันจะได้แน่นกว่านะฝน
โอ้ยแดงก็พวกแกตายซะแล้วมั้งแต่รถอย่างนี้แล้วก็
ถ้ารถอย่างเงี้ยมันต้องไอ้นี่อะไรวะ
<laughs> ปาล์มนุ่น
มัน ต้องหัวปีอะนะ
โอ้โหโชคดีจริงอย่างเงี้ยถึงน้ำเลยแดงเลย
โอ้โหโคตรโชคเลย
<laughs> เต่าก็ยิ้มเลยว่ะ
หล่อของเฮียเล็กนะครับของ9นะครับอันนี้ลองโดยน้าเต่านะครับนี่น้าเต่าลองอยู่นะครับเดี๋ยวเขาจะทำการวนมา นี่ก็สวนน้าเต่าครับสวยงาม60ไร่คลอง10หนองเสือปลูกข้าวโพดครับ อันนี้น้ำเยอะครับวันนี้ลองสบาย นี่ดูวิวครับ เป็นไงครับวิวทิวทัศน์อลังการงานสร้าง อันนั้นเด็กรถนะครับหนึ่งในทีมงาน เนี่ยดูหล่อเลย นี่กลับแล้วนะครับ กลับหัวล่องละ เดี๋ยวต้องซื้อไม้สั่นสะเทือนละ
เครื่องไม่ค่อยเองนะ
นี่
อย่างเงี้ยประหยัดน้ำมัน
125ครับ RT 125พัด อันนี้12แรงครึ่งนะครับ กำลังเหลือๆ ลำนี้เจ้าของให้เอาเขารถโคนนะครับ น้ำเลยออกไม่สูงนะครับเพราะว่าเขาต้องการให้น้ำตกโคนเพราะเขาเป็นไม้ผล น้ำมันจะออกแน่นครับ นี่ก็น้าเต่านะครับกำลังลองอยู่ ติดอ่ะน้าเต่า ชาวประมงเก่า เนี่ยเหมือนรู้งาน ในสวนมีปลาเปล่าสวนน้าเต่าอ่ะจับกินหมดเปล่าแปลว่าตรงนี้เตี้ยเนี่ยขี้โคลนออกเลยเนี่ย เตี้ย อันนี้ก็หัวเหยียบแล้วก็ท้ายยืด อันนี้นะครับท้ายยืดอันนี้ก็ปั๊ม4 นิ้วอุดม4 นิ้ว 4 เขานะครับส่วนนี้ก็เครื่องนะครับ RT 125 พัด12 แรงครึ่งนะครับนี่ครับเฮียเล็กเขาเอาเครื่องมาชนนะครับกับปั๊มใหม่แล้วก็วางเรือใหม่ นี่ครับแล้วก็เรือต่อใหม่นะครับอันนี้ เรือ6 ศอกเอ้ย7 ศอก7 ศอกอันนี้3.50 เมตรนะครับ หนา 2 มิลเกรด304นี่แป๊บล้อมหัวนะครับแป๊บ4ขุนเพิ่มความแข็งแรง แล้วนี่ก็ติดตั้งพวงมาลัยนะครับผมใส่พวงมาลัยเก่าของมิซูไปนะครับ นี่นะครับท้องก็จะเป็น2ลอนหัวโค้งนะครับ นี่ โอเค เอาลูกตรงนะกายเดี๋ยวลูด ล้างเลยล้างเลย ไม่ส่งวันจันทร์ ลองเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวก็จะเอาเก็บปูนะเดี๋ยววันจันทร์ไปส่งครับอันนี้เรื่องนี้เลยครับ7 ศอกก็จะไปยืดความ
มีวันตัวหนึ่งลอยว่ายน้ำมาดูเจ็บช้ำสวงอุรากว่าที่เคย มันพยายามตามรักสามเชยแต่สุดท้ายดันมาเกยตื่นน้ำตาย จงจำไว้ ว่ารักใคร อย่าทำให้ใจต้องเจ็บ และโปรดจงจำไว้ ทำไมถึงเสียใจ เพราะเราทำตัวเราเอง รักก็คือรักหลงก็คือหลง ถ้าถามชาวประมงก็คงไม่เข้าใจ เพราะฉันนั้นเป็นวันที่เคย ตื่นน้ำตายใจสลายแหลกลงไปใต้ทะเล ตัวฉันไม่เคยเรียนรู้มาก่อนแม่บังอ่อนจะทำร้ายจนอกตรม ดวงใจของฉันช่างแสนร้าย